โอเคฮะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการซื้อ Robux หรือว่า game pass เนี่ย ผ่านเพจ Jorobux Shop นะ หรือว่าซื้อทางเว็บไซต์ก็ได้นะ ก็คือตอนนี้เนี่ย rate ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้นะทุกคน ก็ stop ดูเอาให้ทันนะ <laughs> หรือไม่ก็เข้ามาดูที่เพจได้นะ โอเค วิธีการสั่งซื้อเนี่ยมันมีอยู่ 2 ทางทุกคนเพจนี้นะก็คือจะซื้อทางเว็บไซต์หรือว่าส่งข้อความมาก็ได้นะ เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยผมจะสอนเป็นส่งข้อความมาก่อนละกันนะ แล้วก็ถัดไปคือจะสอนเป็นซื้อบนเว็บไซต์นะ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อบนข้อความก่อนละกันนะทุกคนให้เรากดส่งข้อความนะทุกคน ก็ใครที่เป็นแชทใหม่เนี่ยจะมีคำว่าเริ่มต้นนะ ให้กดคำว่าเริ่มต้นอย่างนี้นะ ถ้าเกิดใครเคยซื้อกับผมแล้วเนี่ย แล้วก็มันไม่ขึ้นคำว่าเริ่มต้นให้ก็คือให้พิมพ์คำว่าสนไปก็ได้นะ สนเฉยๆสนใจอะไรก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ข้อความเนี่ยจะขึ้นเหมือนกันเลยนะ แล้วก็จะมี 2 วิธีการให้ซื้อคือ ซื้อผ่านเว็บเพจนะ ในนี้ก็จะมีเหมือนเดิมนะ ซื้อผ่านเว็บเพจ แล้วก็ซื้อผ่านแชทนะ เรากดซื้อผ่านแชทเนาะทุกคน ตอนนี้ โอเค จะมี 2 บริการให้เลือกคือเติม Robux กับ game pass นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนเป็น Robux ก่อนละกันเนาะ โอเค เริ่มเป็น Robux ก่อนนะ ประมาณนี้ เขาก็จะส่ง rate มาให้ดูนะ ทุกคนก็อย่าลืมอ่านให้มันครบนะ ว่าเนี่ยจะเติม rate นี้อ่ะ สมมุติจะเติม rate นี้นะ เงื่อนไขมีอะไรบ้างนะ จะเติม rate นี้เงื่อนไขมีอะไรบ้างนะ ก็อ่านให้มันครบนะทุกคน อีกอย่างเลยก็คือทุก ID นะ ต้องปิด PIN ปิด Two Step แล้วก็ทำเมลแดงนะ ใครไม่รู้วิธีการทำเนี่ย ก็คือให้กดตรงคลิปสอนนี่นะ เนี่ย เขาจะมีให้หมดเลยนะ ก็มีวิธีการทำเมลแดงแล้วก็ปลด PIN ปลด Two Step นะ กดที่ดูคลิปได้เลยนะทุกคน โอเคประมาณนี้ ถ้าเกิดใครเป็นเมลแดงหรือว่าปิด Two Step อะไรไปหมดแล้วเนี่ย ให้กดที่ชำระเงินนะ เมื่อเราเลือกสินค้าได้แล้วนะ กดที่ชำระเงินเลย เนี่ยชำระเงิน ก็ให้เรานะโอนเงินไปที่เบอร์นี้นะ หรือว่าเลขธนาคารนี้นะทุกคน คือขั้นตอนเนี่ยมันมีบอกอยู่แล้วว่าทำยังไงบ้างนะหนึ่งก็คือส่งสลิปการโอนนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อรายการที่ต้องการซื้อนะทุกคน แล้วก็พิมพ์ราคานะ พิมพ์ ID ด้วยนะครับผม พิมพ์ pass นะ อันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับผม ก็คือ สมมุติผมจะซื้อ 40R ผมก็ใส่ 40 ราคา 10 บาทนะ ID Jorobux Shop นะ รหัส password ก็คือจะเป็น 1 2 3 4 8 9 นะ โอเค เมื่อตรวจสอบเสร็จสิ้นเนี่ย ให้กดที่คำว่ายืนยันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนเลยก็คือ นี่นะ เดี๋ยวผมหารูปก่อน อ่ะ สมมติอันนี้เป็นสลิปผมนะ ผมกดส่งสลิปไปก่อน ส่งสลิปไปนะ อ่ะ สมมติผมซื้อ 40R เนาะ แล้วก็เขาให้พิมพ์อะไรต่อก็เป็นราคานะครับผม 10 บาท เดี๋ยวพิมพ์ผิด 10 บาทนะ ประมาณนี้แล้วก็เป็น ID นะครับผม ID ก็อะไรก็ได้นะ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยว ID ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ ID แล้วก็เป็น password ก็เป็น 1 2 3 4 5 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ โอเคประมาณนี้ password เมื่อเราแจ้งครบแล้วเนี่ย มีราคา มีรายการที่ต้องการซื้อ มี ID มี pass ครบแล้วเนี่ย ก็คือให้กดที่ยืนยันนะครับผม โอเคประมาณนี้ ก็คือจะเป็นการเสร็จสิ้นการซื้อในเพจแล้วนะทุกคน ต่อมาเลยก็คือจะเป็นวิธีการซื้อ game pass นะ game pass ก็คือจะเหมือนกันเลย โอเค แป๊บนึงนะ game pass นี่จะซื้อเหมือนกันเลยนะ ก็ซื้อผ่านแชทนะเหมือนเดิมเลย แล้วก็ give game pass สมมุติผมเลือก map Blox Fruits นะ โอเคผมก็จะซื้อ เลือก map Blox Fruits นะ กด map Blox Fruits เลย หรือว่าใครมี map อื่นนอกจาก3 map นี้เนี่ย ก็ให้กดที่เสนอ map อื่นนะ ก็จะมีแอดมินมาตอบนะครับผม โอเคประมาณนี้ อ่ะ เงื่อนไขก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็คือมันเหมือนปกติทั่วไปนี่แหละ แล้วก็การชำระเงินเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ มีคลิปสอนเหมือนกันเหมือนเดิมเลย มันจะมีวิธีการทำปิดเมลแดงอะไรเนี่ยเหมือนเดิมเลย เมื่อเราดูแล้วเราจะซื้อสมมติผมจะซื้อผล dragon นะ ผมก็จะเลือกไว้ละผล dragon ราคากี่บาทเดี๋ยวดูนะ ผล dragon ราคา 325 บาทนะ ก็ สมมติเราดูราคาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดส่งแล้วกดโอนเงินไปก่อนนะ โอนเงินไป สมมติอันนี้เป็นสลิปนะ <laughs> อันนี้เป็นสลิปอ่ะ เราโอนเงินเสร็จส่งสลิปไป ต่อมาแล้วก็คือเราจะพิมพ์ชื่อรายการนะ DAR ผล dragon นะ ราคา 325 บาทนะ 325 บาท แล้วก็เป็น ID นะทุกคน ID แล้วก็พิมพ์ไปปุ๊บส่ง แล้วก็ password ปุ๊บส่ง ประมาณนี้ พอส่งเสร็จเนี่ย ให้เราย้อนกลับไปข้างบนเหมือนเดิมนะ แล้วกดคำว่ายืนยัน โอเค ระหว่างนี้ก็รอแอดมินมาเติมนะครับผม โอเคฮะประมาณนี้สำหรับในคอมนะ โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าตามือถือของเรานะสำหรับมือถือเนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยครับผม ก็คือ ถ้าเราจะสั่งผ่านแชทนะ ก็คือให้กดที่ปุ่มข้อความนะ กดไป แล้วก็เลือกข้อความนะ message อะไรก็ได้ ผมมี2 message ก็เลยเลือกอันนึง คือใครเข้ามาใหม่เนี่ย ให้กดคำว่าเริ่มต้นได้เลยนะครับผม หรือใครเป็นลูกค้าเก่าเนี่ย ให้พิมพ์คำว่าสนก็ได้นะ เนี่ย ก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือ ลูกค้าใหม่ก็พิมพ์คำว่าเริ่มต้นก็จะมีอันนี้มาให้นะ ต่อไปพิมพ์คำว่า ถ้าเกิดใครเป็นลูกค้าเก่าเนี่ยให้พิมพ์คำว่าสนนะ หรือว่าสนใจก็ได้อะไรก็ได้นะ ก็จะมีแชทอันนี้มาเหมือนเดิมเลยนะ เห็นไหม โอเคสำหรับใครที่มีปัญหาเนี่ยให้กดตุ่มติดต่อแอดมินนะ มันจะมีคำว่าติดต่อแอดมินขึ้นมา แต่นี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ เดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่าเนาะทุกคน โอเค เมื่อเราผ่านเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เรากดซื้อผ่านแชทนะทุกคน กดซื้อผ่านแชท ปึ๊บ สมมุติเราจะเติม game pass แล้วกัน มันเหมือนเดิมนะทุกคน มันเหมือนเดิม สมมุติเราจะเติม game pass ผมไปซื้อ map All Star Tower Defense นะ นี่ครับผม game pass All Star ก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนคลิปสอนการชำระเงินเนี่ย อะไรก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะ สมมุติเราจะเอาเพชรฟ้า 58 บาทนะ 50 gem 8 บาทนะ โอเค แล้วก็กดชำระเงินนะครับผม เมื่อเราชำระเงินเสร็จใช่ปะ เราก็ ส่งรูปไปนะ สมมุติอันนี้เป็นสลิปนะ สมมุติรูปนี้เป็นสลิป เราก็ใส่เลยฮะ รายการที่เราต้องซื้อ 50 gem นะ วงเล็บ ฟ้าอย่างนี้นะ รายการเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะว่าให้ใส่ยังไงนะ ไอ้ map All Star เนี่ยมันจะมี gem กับ Emerald ใช่ปะ ถ้าเกิดเราจะซื้อ gem นะให้ใส่ GEM นะ ถ้าเกิดเราจะซื้อ Emerald ก็เป็น 50 EM EMER นะทุกคนประมาณนี้เนาะ แต่อันนี้ผมก็พิมพ์ให้ดูแล้วกันนะ สมมติเราจะซื้อ 50 gem นะ โอเค 50 gem 8 บาทนะทุกคน ส่วน ID ก็เป็นตึ๊บๆอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็เป็น password ไม่ใช่อะไรก็ได้ดิ ต้องเป็น ID ที่ของลูกค้านะครับผม ประมาณนี้ ใส่ ID ใส่ pass ใส่รายการ ใส่ราคา ส่งสลิป ครบทุกอย่างนะ กดยืนยันนะครับผม จะมีประมาณนี้ โอเคฮะ ประมาณนี้แหละ ก็วิธีการสั่งซื้อก็จะเหมือนในคอมนะครับผม โอเค อันนี้คือวิธีการสั่งซื้อที่แชทเพจนะครับผม อีกวิธีหนึ่งเลยก็คือจะเป็นวิธีการสั่งซื้อที่ บนเว็บไซต์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ โอเคฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ